Hello students, welcome to English class. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษ with ครูอ้นค่ะ บทเรียนในวันนี้นะคะ เป็นวิชาภาษาอังกฤษสื่อสาร และสิ่งที่ครูอ้นนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องพยัญชนะคู่ที่ออกเสียงเดียวค่ะ นักเรียนงงใช่ไหมล่ะคะ เอ๊ะ พยัญชนะคู่ มันเป็นคู่แต่ทำไมมันออกเสียงเดียว ซึ่งเราลองมาดูในภาษาอังกฤษนะคะว่ามันหมายถึงอะไร พยัญชนะคู่นะคะ ก็คือตัวพยัญชนะที่ปกติแล้วเนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งที่อยู่ด้านหน้า หรือเป็นได้ทั้งตัวสะกดที่อยู่ตัวท้ายได้นะคะ วันนี้ก็จะมีเสียงที่มันออกคู่กันนะคะ แต่ออกเสียงเดียวนะ เรามาดูเสียงแรก เสียง ซี เอช ถ้ามันอยู่คู่กันแบบนี้ มันจะออกเสียงเชเชนะคะ นั่นก็คือชอช้างนั่นเอง ออกเสียงเชเช เช่น ตัวอย่างแรก C H E E S E คำนี้ เช E S ออกเสียงว่า cheese cheese ที่แปลว่า cheese นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เราออกเสียงเชเชเทียบไปกับตัว C แค่นั้นเองนะคะ เราไม่ได้ออกเสียงตัว H เลย เราออกเสียงคู่กันไปเลยว่าเป็นชอช้างนะคะ เชเช cheese ต่อมาค่ะ C H A T คำนี้ ch a t chat chat แปลว่า แชท หรือข้อความนะคะ C H ออกเสียงเดียวชอช้าง ตัว A ออกเสียงสระแอ ตัว T เถเถทอทหาร อ่านว่า chat ต่อมาค่ะ C H I C K ch e k หรือเราดูจากข้างบนได้เลยนะคะ C H เชเช I E C K ออกเสียงคู่กัน เป็นเสียงเดียวกันนะคะ ปกติแล้วตัว C ก็ออกเสียงเคเคอยู่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนตัว K ก็ออกเสียงเคเคเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรารวบให้มันเป็นเสียงเดียวก็คือเสียงคอควายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า chick chick แปลว่าลูกไก่ค่ะ หรือว่าลูกเจี๊ยบนั่นเอง ต่อมานะคะเสียง C H นะคะ C H ch E A C K K คำนี้ ch A K check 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 ก็หมายถึงเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ล่ะค่ะ ต่อมานะคะ C H I N sh E N sh E N อ่านว่า chin chin ที่แปลว่าคางของเรานี่เองค่ะ ต่อมาเรามาดูเสียง S H กันบ้างนะคะ เสียง H H อ่ะ S H sorry นะคะ เสียง S H เนี่ยออกเสียงคล้ายๆกับเสียง C H เมื่อสักครู่เลย แต่เสียง C S C H เนี่ยจะเป็นเสียงสั้น ส่วน S H นะคะจะเป็นเสียงยาวนั่นเองนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างแรกเลย S H E E P sh E P sheep sheep เห็นไหมคะว่ามันลากเสียงยาวกว่าปกติค่ะ sheep แปลว่าแกะ ต่อมาค่ะ sh er shirt sh er t คำนี้อ่านว่า shirt shirt ที่แปลว่าเสื้อเชิ้ตค่ะ S H A R K ถ้านักเรียนแยกสีได้ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจะมีพยัญชนะใช่ไหมคะ สระแล้วก็ตัวสะกดนั่นเอง S H ออกเสียง sh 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 r shark shark แปลว่าฉลามนั่นเอง นักเรียนจะต้องจำเสียงสระได้ด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้คุณครูอ้นได้สอนไปเนี่ย ถ้านักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเอง และฝึกอ่านออกเสียงจริงๆ นักเรียนจะสามารถจำได้ ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คุณครูอ้นเชื่อว่าพอเราเจอบ่อยๆเข้า นักเรียนก็จะสามารถจำได้และอ่านได้อย่างแม่นยำค่ะ ต่อมานะคะ B R U S ปกติแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมันมาย้ายเป็นข้างหลังเนี่ย มันก็สามารถเป็นตัวสะกดได้เช่นเดียวกัน ซึ่งพอเป็นตัวสะกดเนี่ย มันก็เป็นชอช้างได้เหมือนเดิม B R U S H คำนี้อ่านว่า brush brush เห็นไหมคะ เสียง B R สิ่งที่ครูอ้นสอนไปก็คือ พยัญชนะนะคะ อยู่คู่กับตัว R หรือตัว L จะเป็นเสียงควบกล้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเสียงนี้ก็ออกเสียง br R sh brush แปลว่าแปรงค่ะ ต่อมาค่ะ เสียง P H เสียง P H เมื่ออยู่คู่กัน ออกเสียงเป็น for fun ค่ะ f f นะคะ เช่น P H O N E คำนี้อ่านว่า phone Phone เสียง O กับ E ที่เป็นสระ เห็นไหมคะว่ามันมีตัว อ่า ตัวสะกดมาคั่น เสียงนี้เนี่ยคุณครูอ้นเคยสอนไปแล้วว่ามันออกเสียงเป็นสระ O นั่นเอง คำนี้อีกครั้งนะคะ phone phone ที่แปลว่า โทรศัพท์มือถือนั่นเอง ต่อมาค่ะ คำนี้มีสองพยางค์นะคะ photo photo แปลว่า ภาพหรือรูปภาพค่ะ ค่ะ ต่อมาคำนี้ D O L ออกเสียงว่า doll นะคะ doll ส่วน P H I N ออกเสียงว่า fin เพราะฉะนั้นคำนี้มีสองพยางค์อ่านว่า dolphin dolphin แปลว่า โลมาค่ะ เรามาดูเสียง th นะคะ ที่อยู่คู่กันแล้ว ออกเสียงเป็นทอทงตอเต่าหรือดอเด็กนั่นเอง เอ๊ะทำไมออกเยอะจังนะคะ โดยปกติแล้วมันจะออกเสียงแบบนี้ค่ะ th th ให้นักเรียนนำลิ้นนะคะ ปลายลิ้นเนี่ยออกมาโดยใช้ฟันบนเนี่ยกัดไว้นะคะ แล้วเวลาเราออกเสียงเป็นทอทง เราก็เอาลิ้นเข้าไป th th นะคะ เพราะฉะนั้นคำแรก T H I E F ออกเสียงว่า thief thief แปลว่าโจรหรือขโมยค่ะ เราจะไม่ออกเสียงว่า thief หรือว่า thief นะคะ thief เห็นไหมคะ ค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่านักเรียนลองฝึกตามที่คุณครูอ้นบอกนะคะว่าใช้ปลายลิ้นเนี่ยออกมาอยู่ด้านนอก โดยใช้ฟันบนเนี่ยกัดไว้ เวลาเราออก the the นักเรียนก็เอาเข้าไป the thief แปลว่าขโมยหรือโจรค่ะ ต่อมานะคะ T H R E E เห็นไหมคะว่าตรงนี้เนี่ยมันควบกล้ำนะคะ เพราะมันอยู่ตัว R เพราะมันมีตัว R มาคั่นเนาะ เสียง T H ออกเสียง th r e เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า three three แปลว่า สาม ค่ะ หรือว่าหมายเลข สาม นั่นเอง T H I N G N กับ G นะคะ อยู่คู่กันเทียบได้กับงองูนะคะ T H th th I E คำนี้อ่านว่า thing thing จะไม่ใช่ thing ding หรือว่า ting นะคะ thing thing แปลว่าสิ่งของ ต่อมานะคะ เสียง T H T H I N คำนี้นักเรียนลองอ่านให้ครูอ้นฟังได้ไหมคะ ว่ามันอ่านว่าอะไร คำนี้อ่านว่า th e n thin thin แปลว่าผอมค่ะ คำนี้ T H I S คำนี้ไม่ได้อ่านว่า this แบบนี้นะคะ แต่ว่าเขียนไว้ให้รู้ว่าเราออกเสียงว่าคล้ายๆ this แต่นักเรียนต้องใช้ลิ้นออกมาด้วยนะ ไม่ใช่ this แบบไม่เอาลิ้นออกมา ถ้านักเรียนเอาลิ้นออกมานะคะ นักเรียนจะได้เสียงที่ถูกต้องค่ะ this this แปลว่า นี่ สิ่งหมายถึงชี้สิ่งของที่อยู่ใกล้นะคะ ที่มีจำนวนเพียงแค่หนึ่งสิ่งเท่านั้น เรามาดูเสียงสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเสียง ดับเบิลยู เอช ซึ่งออกเสียงเดียวก็คือเสียง W นั่นเองนะคะ ซึ่งออกเสียงว่า w w เทียบได้กับวอแหวนนั่นเองค่ะ เราจะไม่ออกเสียง h นะคะ คำนี้อ่านว่า well well แปลว่าวานค่ะ เห็นไหมคะว่า ดับเบิลยู เอช อยู่คู่กันก็จริง แต่เราจะออกเสียงตัวเดียวก็คือเสียง W นั่นเอง ต่อมาค่ะ คำนี้อ่านว่า white white W H I T E white แปลว่าสีขาว W H E E L คำนี้อ่านว่า wheel wheel แปลว่าล้อค่ะ ล้อรถนะคะ ไม่ใช่ล้อเลียน W H เทียบได้กับวอแหวน E E เป็นสระเสียงยาวที่ออกเสียงสระ E ค่ะ ตัว L ล ล คำนี้อ่านว่า wheel ที่แปลว่าล้อนั่นเอง และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ W H E A T เสียง E A เป็นสระออกเสียงสระ E T T W H ออกเสียงตัวเดียวคือเสียงตัว W นั่นก็คือ w คำนี้อ่านว่า wheat wheat ที่แปลว่าข้าวสาลีค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ดูค่อนข้างจะงงใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ต้องอาศัยหลักการจำเนาะ ถ้านักเรียนจำแล้วก็ฝึกอยู่บ่อยๆเนี่ย นักเรียนก็จะทำได้อ่านได้แน่นอนค่ะ เรามาถึงในช่วง we can do it ตรงนี้ we can do it นะคะ ง่ายมากเลย คุณครูอ้นนะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ยจดนะคะ ตารางนี้ลงไปในสมุดวิชาภาษาอังกฤษเนาะ อย่าลืมเขียนหัวข้อด้านบนด้วยนะคะ ทำตารางสองช่อง และนักเรียนก็เขียนเทียบเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ ว่าตัวที่มันอยู่คู่กันแล้วออกเสียงเดียวในภาษาอังกฤษที่คุณครูอ้นสอนวันนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวดังนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็มาเทียบดูว่าในภาษาไทยเนี่ยเทียบได้กับตัวอะไร และมันออกเสียงอย่างไร เสียงที่หนึ่ง เดี๋ยวให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูอ้นแล้วกันเนาะ เสียงที่หนึ่งนะคะ เอส เอช ออกเสียง sh sh เป็นเสียงยาวนะคะ ต่อมาเสียง ซี เอช ออกเสียง sh sh เสียงสั้น เสียงชอช้างเนาะ ต่อมาข้อที่สาม ที เอช ออกเสียง th th เสียงนี้เนี่ยค่อนข้างออกยากเนาะ แต่ว่าอยากให้นักเรียนฝึกนะคะ ต่อมาเสียงที่สี่ พี เอช ออกเสียง เฟเฟหรือ ฟอฟันนั่นเอง ต่อมาเสียงที่ห้า ดับเบิลยู เอช ออกเสียงตัวเดียวคือเสียง W นั่นก็คือ w w เทียบได้กับ วอแหวนนั่นเองค่ะ ในวันการบ้านวันนี้นะคะ ก็ให้โจทย์เพียงเท่านี้เลย สำหรับวันนี้คุณครูอ้นก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ วันนี้ครูอ้นลาไปก่อน สวัสดีค่ะ